สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาพบกับช่อง Winner Racing นะครับ อ่ะก็ถ้าใครยังไม่ติดตามเพจเนี่ย ดูลิงก์ด้านล่างนะครับ ไปกดได้เลยนะครับ แล้วก็ในเพจเนี่ยจะมีข่าวสาร อ่า พวกการทำพวกนี้นะครับ แล้วก็มีพวกอ่าว่า ลูกค้าส่งอะไรมาทำบ้างทำอะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝานี้กัน อันนี้เป็นฝา มีโอนะครับ ที่ลูกค้าซื้อขาดเลยนะครับ จากทางเรานะครับ นี่เราจัดการ ให้แล้วนะครับ นี่นะครับ อ่ะก็อันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นสเต็ปหกสิบสี่ วาล์วสามเอ็ดยี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราดูว่า มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง อ่ะนี่นะครับ เราก็ทำการพอก ย้ายรูนี่นะครับ โอ้ยเนืดหน่อยเนืดเนืด อ่ะ มันติดไอที่ผมชุบแข็งไว้นะครับ ก็ถ้าหลอดมันฝืดอย่างนี้นะครับ อย่าลืมกระดาษทรายหนึ่งร้อยห้าสิบถูมันไปเลย ไม่ต้องห่วง นี่นะครับ ยังเน้นเน้นแน่นๆอยู่เลย แล้วก็อย่างคือ ขาดไม่ได้เลยหัวเทียนโซนิกนะครับ มันคือตัวที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ รถซิ่งต้องทำนะครับ นี่นะครับ เนื้อพองอยู่ แล้วก็อันนี้เป็น อ่าฝาที่ ลูกค้าต้องการแบบแคบนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะไปเปิดเองอ่ะเราก็ทำให้ลักษณะนี้อ่ะเดี๋ยวผมใส่ ไอ ดี ให้ดูกัน นี่นะครับ นี่นะครับ มันจะลักษณะนี้เลย ลูกค้าก็ไปเปิดเองได้เลย เพราะว่าถ้าใช้เบ้านี้ก็ โอ้โห ไม่น่าจะไหวนะครับ มันแคบเกินไป นี่นะครับ แล้วก็แคมสามารถใช้ได้ เจ็ดจุดห้า เลยนะครับ แต่ความจริงสเต็ปนี้ก็มันก็ใช้ไม่ถึงแล้วครับ ก็ ถ้าสนใจส่งมาทำติดต่อที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า นะครับ หรือช่องทางเพจได้เลยนะครับ ทางข้อความขอบคุณครับ